ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลาง ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที 5 ถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ไทย เมื่อชาติตะวันตกเริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาในแถบเอเชีย ในสมัยรัชกาลที่ 4 มีเหตุการณ์สำคัญหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย คือการทำสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีการค้า หรือสนธิสัญญาเบาริ่งกับอังกฤษ เมื่อพ.ศ. 2398 ถือเป็นสัญญาการค้าของไทยกับชาวตะวันตก และเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศครั้งสำคัญของไทยด้วย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงนำสยามประเทศเข้าสู่สังคมยุคใหม่อย่างแท้จริง เพราะความสนพระทัยในภาษาต่างประเทศ และศิลปวิทยาการที่เกิดขึ้นในโลกตะวันตก โดยเฉพาะวิชาดาราศาสตร์ พระองค์ทรงเป็นที่ชื่นชอบของชาวตะวันตก เรียกขานนามพระองค์ว่า คิงมงกุฎ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที 5 ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในทุกด้าน เพื่อนำพาประเทศให้รอดพ้นจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ทั้งการไฟฟ้า ประปา การคมนาคม และการชลประทาน มีการสร้างหน่วยเงินที่เรียกว่าสตางค์ขึ้นใช้เป็นครั้งแรก ให้มีการยกเลิกระบบทาสและระบบไพร่ ยกเลิกธรรมเนียมปฏิบัติแบบเก่า เช่นการหมอบคลาน การเข้าเฝ้า เปิดโอกาสให้ประชาชนกับพระมหากษัตริย์ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ซึ่งเรื่องที่เป็นที่เล่าขานสืบมาจนถึงปัจจุบันก็คือ การเสด็จประพาสต้น สาเหตุที่ทำให้สยามประเทศต้องเร่งพัฒนาในทุกด้าน ก็เพื่อรับมือกับลัทธิล่าอาณานิคม ที่มักอ้างความล้าหลังของดินแดนตะวันออก เพื่อเข้าปกครอง ดังเช่นที่ฝรั่งเศสทำกับญวน เขมร และลาว ในขณะที่มลายูก็ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษเป็นต้น นอกจากการพัฒนาประเทศให้ทันสมัยแล้ว ในด้านการทหาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงคาดการล่วงหน้าถึงภัยจากตะวันตก จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างป้อมพระจุลจอมเกล้าไว้ที่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อใช้เป็นป้อมปราการทางทะเล พร้อมติดตั้งปืนเสือหมอบที่ซื้อมาจากอังกฤษอีก 10 กระบอก ถือว่าเป็นป้อมปราการที่ทันสมัยมากในขณะนั้น แม้จะเตรียมการรับมือไว้เป็นอย่างดี ก็ไม่สามารถต้านทานการรุกรานของต่างชาติได้ เมื่อเรือรบฝรั่งเศส2ลำ สามารถฝ่าแนวป้องกันของไทย แล่นผ่านปากน้ำเจ้าพระยา เข้ามาจนถึงพระนคร เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2436 โดยลอยเรืออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วหันกระบอกปืนใหญ่เข้าหาพระบรมมหาราชวัง บังคับให้ไทยยอมแพ้และทำตามเงื่อนไขที่ทางฝรั่งเศสต้องการ เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่า วิกฤตการณ์รศ. 112 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ไทยเกือบเสียเอกราชให้ฝรั่งเศส ไทยต้องจ่ายเงินค่าปรับจำนวน 3 ล้านฟรัง และดินแดนอีก1 ใน 3 ของประเทศให้ฝรั่งเศส ประกอบด้วย ดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงหรือประเทศลาวในปัจจุบัน ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงคือ เมืองมโนไพร จำปาสัก และอาณาจักรล้านช้าง เสียมณฑลบูรพา ได้แก่พระตะบอง เสียมราช และศรีโสพล เพื่อรักษาแผ่นดินส่วนใหญ่และเอกราชของชาติไทยไว้ ในส่วนของค่าปรับนั้น ฝรั่งเศสให้ชำระเป็นเงินเหรียญทันทีภายใน 48 ชั่วโมง มิฉะนั้นกองทัพเรือฝรั่งเศสจะปิดอ่าวไทย และสั่งทูตฝรั่งเศสออกจากไทย ซึ่งนั่นหมายถึงไทยได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสแล้วทันที พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงนำเงินจากท้องพระคลังหลวงที่มีอยู่รวมกับเงิน ทอง เครื่องประดับและของมีค่าจากพระบรมวงศานุวงศ์และเงินถุงแดงของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ให้ไว้เป็นสมบัติของแผ่นดินไทย จนครบจำนวน 3 ล้านฟรัง กล่าวกันว่าเงินค่าปรับที่จ่ายให้ฝรั่งเศสนั้นเป็นเหรียญทองเม็กซิโกรวมทั้งหมด 801,282 เหรียญ น้ำหนักรวมกันกว่า 23 ตัน ต้องขนกันตลอดวัน เพื่อให้ทันตามกำหนดที่ฝรั่งเศสยื่นคำขาดไว้
เงินถุงแดงเป็นเงินที่รัชกาลที่ 3 ทรงเก็บตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่ 2 ในขณะที่ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะคะ ในครั้งนั้นเนี่ยเมืองไทยจะมีการแต่งสำเภาหลวงไปค้าขายกับต่างชาติ พระองค์ท่านก็แต่งสำเภาส่วนพระองค์เนี่ยไปร่วมค้าขายด้วย ผลก็คือได้กำไรค่ะ มีการนำเงินกลับเข้ามา พระองค์ท่านก็จะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยถวายให้กับรัชกาลที่ 2 พระราชบิดา อีกส่วนหนึ่งพระองค์ท่านก็จะเก็บไว้ในเงินถุงแดง จากนั้นก็เก็บไว้ในหีบกำปั่น ข้างเตียงพระบรรทมค่ะ หลังจากนั้นเงินถุงแดงก็เพิ่มคูณขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งต้องนำไปเก็บไว้ที่ห้องข้างๆ ห้องพระบรรทม จนเป็นที่มาของคำว่า พระคลังข้างที่นั่นเองค่ะ เงินถุงแดงนั้นรัชกาลที่ 3 เคยมีพระราชดำรัสว่า เอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมือง แล้วในที่สุดแล้วพระราชดำรัสนั้นก็เป็นความจริง เมื่อเกิดวิกฤตการณ์รศ112 ฝรั่งเศสบีบบังคับให้เมืองไทย จะต้องจ่ายเงินค่าทำขวัญและค่าที่เรือเสียหาย 3 ล้านฟรัง ซึ่ง รัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านจึงมีพระบัญชาให้นำเงินถุงแดงออกมาใช้ค่ะ เงินถุงแดงนี้เก็บเป็นเงินเหรียญเม็กซิโกค่ะ และเมื่อนับเงินทั้งหมดในเงินถุงแดงได้ถึง2,400,000 ฟรัง เมื่อรวมกับเงินที่พระบรมวงศานุวงศ์ร่วมกันบริจาคอีก600,000 ฟรัง ทำให้ครบตามจำนวนที่ฝรั่งเศสต้องการ และทำให้เรารอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ก็ด้วยเงินถุงแดงนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสียพระทัยมาก และทรงเห็นว่าคนไทยยังขาดความรู้ด้านการทหารและวิชาการสมัยใหม่ ซึ่งต้องพึ่งพาชาวต่างชาติอยู่มาก จึงทรงส่งพระเจ้าลูกยาเธอหลายพระองค์ออกไปศึกษาในประเทศยุโรป เพื่อนำวิชาความรู้กลับมาพัฒนาประเทศโดยตรง จนทำให้เราสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคง ส่วนในด้านการต่างประเทศนั้น พระองค์ทรงดำเนินนโยบายทวงดุลอำนาจด้วยการเสด็จเยือนหลายประเทศในยุโรปที่สำคัญ คือการเสด็จเยือนสองประเทศมหาอำนาจใหม่อย่างเยอรมันและรัสเซีย พระรูปที่ทรงฉายร่วมกันระหว่างพระเจ้าซาร์นิโคลัสแห่งรัสเซียและกษัตริย์แห่งสยาม ถูกตีพิมพ์เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วยุโรป แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองราชวงศ์ เหตุการณ์นั้นทำให้ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสไม่กล้าส่งทหารมารุกรานประเทศไทยอีกเลย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศในทุกด้าน เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2411 ขณะมีพระชนมายุ 15 พรรษา ครองราชย์นาน 42 ปี เสด็จสวรรคตด้วยโรคไต เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2453 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต สิริรวมพระชนมายุได้ 57 พรรษา
ในสมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ค่ะ เป็นสมัยที่ฝรั่งออกหาเมืองขึ้น ตามลัทธิจักรวรรดินิยมค่ะ และเมืองไทยเราก็รอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ เป็นเพราะพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ 4 แล้วก็รัชกาลที่ 5 ค่ะ พระองค์รีบปรับปรุงประเทศเพื่อไม่ให้ฝรั่งหาเป็นเหตุในการยึดเราเป็นเมืองขึ้น รัชกาลที่ 4 ได้ปรับปรุงประเทศหลายประการนะคะ พระองค์ท่านให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา พระองค์ท่านให้สิทธิสตรีหลายประการค่ะ รวมทั้งปรับปรุงประเพณีเก่าๆของเราให้ทันสมัย ยกตัวอย่างเช่น ยกเลิกต่างชาติไม่ต้องหมอบครานค่ะ ขณะที่มาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านก็ปรับปรุงประเทศหลายประการ ทั้งปรับปรุงระบบราชการแบบใหม่ค่ะ เกิดเป็นกระทรวง เกิดเป็นมณฑล แล้วก็เกิดการปกครองตัวเองแบบสุขาภิบาล ทรงเลิกไพร่ เลิกทาส ทรงจัดตั้งโรงเรียน นอกจากนี้รัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านยังปรับปรุงประเพณีโบราณอีกหลายประการ ยกตัวอย่างเช่น การยกเลิกหมอบคลานทั้งหมด ไม่ว่าจะต่างชาติหรือคนไทยค่ะ นอกจากนี้รัชกาลที่ 4 กับรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านทรงยอมเสียประเทศราชเพื่อรักษาเอกราชของประเทศไทย และที่สำคัญที่สุดค่ะ รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่ 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2440 เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกหลายๆชาติมาถ่วงดุลกับอังกฤษกับฝรั่งเศส แล้วก็ไปดูความเจริญ ไปทอดพระเนตรความเจริญค่ะ เพื่อนำมาพัฒนาประเทศไทยค่ะ ประเทศเด่นๆที่พระองค์ท่านเสด็จประพาสก็คือประเทศรัสเซีย ซึ่งประเทศรัสเซียเนี่ยพระองค์ท่านทรงพบพระสหายเก่า ซึ่งเมื่อครั้งพระสหายเก่าเสด็จมาที่ประเทศไทยในเวลานั้นเป็นเจ้าชายนิโคลัส แต่ในขณะที่รัชกาลที่ 5 เสด็จไปในครั้งนี้ พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 แห่งจักรวรรดิรัสเซียอันยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านก็ตรัสกับพระเจ้าซาร์ ท่านพูดถึงการที่เราถูกฝรั่งเศสรังแกค่ะ พระเจ้าซาร์จึงจัดให้มีการฉายพระบรมฉายาลักษณ์คู่ ระหว่างพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 กับรัชกาลที่ 5 ที่พระราชวังปีเตอร์ฮอป แล้วพระองค์ท่านก็ได้ให้ราชเลขานำรูปถ่ายรูปนี้ พร้อมกับมีลายพระราชหัตถ์เขียนว่า ประเทศสยามไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนาที่ใครต่อใครจะรังแกได้ ประเทศสยามเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ที่ไม่ใช่ประเทศใดจะรังแกได้ค่ะ พระองค์ท่านให้ราชเลขานำรูปพระบรมฉายาลักษณ์ รวมทั้งลายพระราชหัตถ์นี้ไปลงในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ของทุกเมืองหลวงของทุกประเทศในยุโรป ซึ่งณเวลานั้นพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งของยุโรป ทำให้หลาย ๆ ประเทศเกิดความเกรงขามในประเทศสยามของเราค่ะ การเสด็จประพาสยุโรปในครั้งนี้ จึงสมดังพระราชหฤทัยตั้งหวังไว้ว่าต้องการจะถ่วงดุลอำนาจ ต่อตะวันตก แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ ประเทศไทย ไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ และฝรั่งเศส เหมือนเพื่อนประเทศเอเชียอื่น ๆ